สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาอ่านหนังสือเสียงนะคะ เรื่ององค์ความรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสู่การเป็น Smart Officer ผึ้งและแมลงเศรษฐกิจค่ะ นี่ก็จะเป็นหนังสือของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ สารบัญ ผึ้งพันธุ์ คุณค่าน้ำผึ้งและผลิตภัณฑ์จากผึ้งพันธุ์ ผึ้งโพรง ชันโรง ครั่ง จิ้งหรีด ด้วงสาคู ภาคผนวกนะคะ ข้อมูลสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตและให้ผลผลิตของผึ้งและแมลงเศรษฐกิจ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ สบู่น้ำผึ้ง สบู่เหลวน้ำผึ้ง ยาหม่องไขผึ้ง ลิปบาล์มไขผึ้ง น้ำผึ้งผสมมะนาว พรอโพลิสน้ำ พรอโพลิสบาล์ม มาตรฐานฟาร์มผึ้ง จี เอ พี ค่ะ บทนำนะคะ การเลี้ยงผึ้งและแมลงเศรษฐกิจ นับวันจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เนื่องจากผึ้งและแมลงเศรษฐกิจได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งเกษตรกรสามารถนำมาประกอบอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว เป็นประโยชน์ต่อการเพิ่มผลผลิตพืชในการเกษตร เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพร่างกาย ผลิตภัณฑ์หลายชนิดถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ และเกิดผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง ตลอดจนมีการส่งออกนำรายได้เข้าประเทศจำนวนมาก ผึ้งและแมลงเศรษฐกิจที่สามารถนำมาส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกรได้ดังนี้นะคะ ผึ้งพันธุ์ในประเทศไทยมีการเลี้ยงอยู่ทั่วไปทุกภาคในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีฟาร์มเลี้ยงผึ้งพันธุ์จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ฟาร์ม ได้ผลผลิตน้ำผึ้งมากกว่า หนึ่งหมื่น ตันนะคะ นมผึ้งรอยัลเยลลี่มากกว่า สองร้อย ตัน และเกสรผึ้ง หนึ่งร้อย ตัน ก่อให้เกิดอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่อง คืออุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ผึ้ง ซึ่งใช้บริโภคภายใน และสามารถส่งออกไปต่างประเทศสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบอาชีพการเลี้ยงผึ้ง โดยเฉพาะน้ำผึ้งจากเดิมที่ประเทศไทยไม่มีการส่งออก จนในปัจจุบัน ในปี สองห้าห้าสี่ มีการส่งออกมากกว่า แปดพัน ตัน แต่เนื่องจากนะคะ เนื่องจากการผลิตน้ำผึ้งบางส่วนยังไม่มีคุณภาพ และมีการปนเปื้อนไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ดังนั้น ผู้เลี้ยงผึ้งจึงจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และเข้าใจระบบพื้นฐานการเลี้ยงผึ้งที่ดีและเหมาะสม เพื่อจะได้ผลผลิตที่มีมาตรฐานและปลอดภัยค่ะ และสามารถแข่งขันกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำผึ้งรายใหญ่ของโลกได้ค่ะ ผึ้งโพรงเป็นผึ้งที่มีอยู่ในธรรมชาติทั่วทุกภาคของประเทศไทย โดยเฉพาะเขตพื้นที่ภาคใต้ สามารถนำมาเลี้ยงเป็นอาชีพเช่นเดียวกับผึ้งพันธุ์ได้ แตกต่างกันที่ธรรมชาติของผึ้งโพรงชอบทิ้งรังไปหาที่อยู่ใหม่ เพื่อไปหาแหล่งที่มีอาหารในธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะ ผลผลิตที่ได้รับได้แก่น้ำผึ้งและไข่ผึ้ง โดยเฉพาะนะคะปริ ปริมาณของการผลิตน้ำผึ้งจากผึ้งโพรงไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค และมีราคาจำหน่ายสูง ชันโรงเป็นการใช้แมลงผสมเกสรเพื่อเพิ่มผลผลิตพืชเป็นวิธีการและปัจจัยที่มีความสำคัญในการเพิ่มผลผลิตพืชชนิดต่างๆทางการเกษตร ชันโรงเป็นแมลงที่มีความสำคัญที่ช่วยผสมเกสรพืชที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตของพืชเศรษฐกิจชนิดต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ลำไย เงาะ ทุเรียน มะขาม มะม่วง ทานตะวัน และอื่นๆ และรับจ้างเกษตรกรรายอื่นในการนำไปช่วยผสมเกสรพืชหรือจำหน่ายพันธุ์ชันโรง ก่อให้เกิดรายได้อีกทางหนึ่งค่ะ ครั่งเป็นแมลงที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ซึ่งปัจจุบันมีการเลี้ยงกันมากในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อดีในการเลี้ยงครั่งไม่ต้องดูแลมากลงทุนน้อย ให้ผลผลิตดี ครั่งนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมกระดาษ อุตสาหกรรมหมึกพิมพ์ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับวัสดุชนวนไฟฟ้า อุตสาหกรรมยาง เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ สามารถนำมาใช้ตกแต่งเครื่องใช้เครื่องเรือน สีย้อมไหมได้อีกด้วย จิ้งหรีดเป็นแมลงที่เพาะเลี้ยงง่ายวงจรชีวิตสั้น แพร่พันธุ์เร็ว ชอบความสะอาด สามารถนำมาทำเป็นอาหารเพื่อบริโภคได้ เพราะเป็นอาหารที่ปลอดภัย มีโปรตีนสูง แต่ข้อจำกัดอยู่ที่ความนิยมของผู้บริโภค จำกัดอยู่เพียงบางภูมิภาคเท่านั้น การเลี้ยงลงลงทุนต่ำนะคะ และได้รับผลตอบแทนเร็ว สามารถเพาะเลี้ยงในแบบเศรษฐกิจพอเพียงและเชิงการค้า เพราะคุณประโยชน์นี้มีไม่จำกัดเพียงเพื่อการบริโภค ยังใช้เป็นอาหารสัตว์อื่นๆได้อีกด้วยค่ะ ด้วงสาคูหรือด้วงลานนะคะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งจำพวกแมลงที่มีชื่อเรียกว่าด้วงงวง ด้วงไฟ ด้วงมะพร้าว ทางภาคใต้เรียกด้วงสาคูหรือด้วงลาน เป็นแมลงกินได้ชนิดใหม่ที่กำลังมาแรงมีการเพาะเลี้ยงกันมากในแถบจังหวัดภาคใต้เช่น จังหวัดชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง พังงา สุราษฎร์ธานี และจังหวัดกระบี่ เป็นที่นิยมบริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากสามารถเพาะเลี้ยงง่าย เจริญเติบโตเร็วไม่ต้องดูแลเอาใจใส่มาก ขนาดของตัวหนอนค่อนข้างโตมีน้ำหนักขายได้ราคาดี จึงคาดว่าเป็นแมลงที่น่าสนใจทั้งในด้านการเพาะเลี้ยงมีวงจรชีวิตสั้น และนำไปบริโภคเช่นเดียวกับแมลงชนิดอื่นๆ ปัจจุบันนิยมนำมาประกอบเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์ เพราะคุณค่าทางอาหารที่มีโปรตีนสูงค่ะ นี่ก็จะเป็นแผนผังนะคะ ขั้นตอนการเลี้ยงและการจัดการผึ้งพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนการเลี้ยงและการจัดการผึ้งพันธุ์นะคะ ผึ้งพันธุ์ค่ะ การเตรียมการสำหรับการเลี้ยงผึ้งนะคะ ก็จะมีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ การเลี้ยงผึ้งพันธุ์ กล่องเลี้ยงคอน แผ่นรางเทียมอาหารผึ้ง เหล็กงัดรังนะคะ หมวกตาข่าย กระป๋องพ่นควัน ลวดตะลวดตะปูและอื่นๆค่ะ สอง วางแผนสำรวจแหล่งอาหาร และตั้งรังผึ้งในรอบปีนะคะ สาม จดบันทึกสม่ำเสมอค่ะ ขั้นตอนการเลี้ยงผึ้งพันธุ์ค่ะ การแยกขยายรัง หนึ่ง ตรวจเช็คผึ้งดูความสมบูรณ์ของนางพญาผึ้งนะคะ ปริมาณวางไข่ของนางพญาผึ้ง ปริมาณดักแด้ค่ะ และปริมาณตัวเต็มวัยของผึ้งงาน ตรวจเช็คศัตรูผึ้ง เช่นไรมดต่อนกจาบคา ถ้าพบต้องป้องกันและกำจัดนะคะ ตรวจเช็คปริมาณอาหารผึ้ง ถ้าไม่มีหรือมีไม่เพียงพอ ก็ต้องเสริมให้เช่นน้ำตาลและเกสรค่ะ การให้อาหารเสริมนะคะ อาหารเสริมได้แก่มีน้ำตาล เกสร การให้อาหารเสริมควรดูความเหมาะสมภายในรังด้วยนะคะ การยุบรวมรัง หนึ่ง ตรวจเช็คผึ้งลดจำนวนคอนรังให้สมดุลกับปริมาณผึ้งหรือรวบหรือรวมรังในกรณีขาดนางพญาผึ้ง สอง ขนย้ายผึ้งไปยังแหล่งที่มีอาหารผึ้งนะคะ และเกสรดอกไม้ สาม ตรวจเช็คผึ้งสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ถ้าผึ้งแน่นรังก็เพาะนางพญาผึ้งเพื่อเตรียมแยกขยายพันธุ์ผึ้งค่ะ การย้ายรังนะคะ ย้ายเพื่อนำผึ้งไปเก็บน้ำหวานช่วงดอกไม้บาน ควรย้ายรังในเวลาเย็นถึงกลางคืนค่ะ การแยกขยายรัง มีการจัดการรวมรังเพื่อเพิ่มประชากรผึ้งงานและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้พร้อมที่จะออกเก็บน้ำหวานในฤดูดอกไม้บาน เลือกทำเลที่ตั้งรังผึ้งที่ร่มรื่นไม่แห้งแล้งมีพืชอาหารของผึ้ง กรณีที่ตั้งรังผึ้งมีพืชอาหารของผึ้งไม่เพียงพอนะคะ ก็ต้องเสริมให้เช่นน้ำตาลนะคะ การซ่อมแซมและเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ก็จะเป็นมีการสำรวจและทำความสะอาดอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอนะคะ ช่วงเวลานะคะ การ การแยกขยายรังก็จะอยู่ที่มกราถึงธันวานะคะ การยุบรวมรัง อยู่ที่ประมาณเมษเมษาพฤษภาค่ะ การให้อาหารเสริมนะคะ ก็มีทุกช่วงเลยนะคะ มกรากุมภาค่ะ มีเมษา พฤษภามิถุนา กรกฎาด้วยนะคะ จนไปถึงธันวาเลยค่ะ ส่วนการแยกรังขยายรังนะคะ จะอยู่ที่เดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนค่ะค่ะ ต่อไปค่ะ การเตรียมผึ้งเพื่อเก็บน้ำหวานนะคะ หนึ่ง เลี้ยงผึ้งให้มีประชากรเต็มรัง แปดถึงสิบ คอน สอง เคลื่อนย้ายรังผึ้งไปตั้งในแหล่งพืชที่ให้น้ำหวานกำลังออกดอกนะคะ สาม สลัดน้ำผึ้งหัวคอนออกให้หมด สี่ เมื่อน้ำผึ้งไปตั้งประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ทำการตรวจเช็คคัดเลือกคอนน้ำผึ้งที่ปิดหลอดรวงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นำไปทำการสลัดน้ำผึ้งในถังสลัดสแตนเลส ห้า กรองน้ำผึ้งให้สะอาดด้วยที่กรองหยาบและละเอียด หก ใส่ภาชนะในถังบรรจุอาหารพักไว้ประมาณ สอง สัปดาห์ จึงทำการบรรจุน้ำผึ้งเพื่อจำหน่ายต่อไปค่ะ กิจกรรมเพื่อให้ได้ผลผลิตนะคะ น้ำผึ้งจะอยู่ที่เดือนมกราถึงมีนาคมนะคะ นมผึ้งจะอยู่ที่เดือนมิถุนายนถึงตุลาคมค่ะ ส่วนน้ำผึ้งจะได้ก็ได้อีกทีที่พฤศจิกาถึงธันวาค่ะ ส่วนเกสรผึ้งก็จะอยู่ที่กรกฎาถึงพฤศจิกายนค่ะ การผลิตและขยายนางพญาผึ้งอยู่ที่เดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคมค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเป็นการใช้ผึ้งเพื่อการผสมเกสรนะคะ การใช้ผึ้งเพื่อการผสมเกสรอยู่ที่เดือนมกราคมถึงธันวาคมค่ะ ศัตรูที่สำคัญของผึ้งพันธุ์นะคะ โรคผึ้งได้แก่ โรคโนซิมา โรค American foulbrood โรค European foulbrood โรค chalkbrood นะคะ แล้วก็มีโรค sacbrood สัตว์ศัตรูผึ้งได้แก่ ไรวารัว ไรทรอปิลิแลบ นกมดต่อค่ะ ค่ะก็จะขอจบการอ่านหนังสือเสียงเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วต่อไปเราจะขึ้นที่หัวข้อรายชื่อพืชอาหารหลักของผึ้งที่สามารถผลิตน้ำผึ้งทางอุตสาหกรรมนะคะ ค่ะก็ขอบคุณในการรับฟังรับชมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ